ซันในช่อง Wolf in Sheep นะครับ เราอยู่ในรายการ โสตประสาทแดก ห่างหายกันไปนานนะ ช่วงนี้เดี๋ยวจะอัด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 เอาให้หนัก เลยต่อต่อกันนะครับ วันนี้เนี่ยเรามากับหูฟังในระดับตำนานเลย เรียกว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นที่โจษจันกันเมื่อหลายปีก่อน วันนี้เนี่ยเขามาถึงเจนที่สามแล้วนะครับ นั่นก็คือตึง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 นี่ Soundpeats เอช สาม นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าระดับตำนานเลยนะครับ ดูสเปคคร่าวๆก็โหดแล้ว รองรับได้ทั้งเอ่อ aptX นะครับ แล้วก็ แอล แดก ดูจากตรงนี้ก่อนนะ Driver สิบสอง มิลนะ โหดมาก อืม Hybrid Adaptive อ่า Bluetooth ห้าจุดสี่ อ่ะ เรามา Unbox ฮึนี่นะครับ ไม่ได้เปิดกันนาน Soundpeats ใครยังจดจำทุกวันนี้ยังมีคนถามถึง เอช หนึ่ง อยู่เลยนะ ไม่น่าเชื่อ จะเรียกว่า Soundpeats เกิดมาได้ด้วย ตัวนี้ก็ว่าได้นะครับ นี่ เอช สาม นะครับ มาดูครับว่ามีอะไรในกล่องบ้าง โลโก้ Silly Fools แหวงตรงนี้เป็นโฟมมาเป็นโฟม ดึงไม่ขึ้นเลย อัดแน่นมาก นี่นะครับ ก็จะเป็น คู่มือ user guide guide ก็บอกอะไรพอสมควร บอกเรื่องการ touch basic ที่ต้องใช้นะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็มันจะไปอยู่ที่แอปกันซะหมดแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้คือ basic นี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น ear fit นะครับ มีทั้งหมดสองมีสองคู่ นี้มีสองคู่ ที่ใส่อยู่ก็เป็นสาม สาย ยู เอส บี ธรรมดา สั้นมาก มีสติกเกอร์ให้ด้วย <laughs> อะไรวะ ดูไม่เกี่ยว นี้เรามาดูเคสกันดีกว่าครับ เคสกระดำสวยงาม ชื่อ แรงนี่เอามือวาง ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นใสๆหน่อย มองเห็นตัวเคสข้างในนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น พลาสติกสักๆหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ดีมากแต่โอ้โหนะกลางๆนะพลาสติกกลางๆชแดงมาเปิดจากด้านหลังออกมา หูเขียนว่าอะไรวะเนี่ย Hear the difference นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวจุกหูฟังนะครับ โอ้โห ดูดีมากเลยนะ มันเหมือนพวก ear monitor เลยเนาะ เขาก็จะใช้แบบใสๆนะ พลาสติกใสๆ ตรงนี้ดูดีมากเลย ตัวทัชนะ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ อันนี้ Soundpeats นะครับ ซึบ Hear the difference หูฟัง ดูเป็น Silly Fools มากจริง คือไม่รู้ว่ามันมันไม่ได้ดีมากหรอก แต่ว่ามันสวยอ่ะ เป็นใสๆนะ มองเห็น มองเห็นเครื่องเคราข้างใน แล้วก็ตรงทัชนี่สวยดีนะ เป็นลายแบบสวยงาม ทีนี้นะครับ เราก็เขาเป็นไฮบริดเนาะ เราก็จะต้องมา test <laughs> งงลืม step ตัวเอง อ๋อ เราต้องมาลองแอปพลิเคชัน เห็นไหมเนี่ย Beats Audio อ่า นี่ขึ้นมาแล้ว กดเข้าไปตรง agree อ่า มาแล้ว เข้าไป Soundpeats Pair มามาแล้ว พอไปดูซิ L D A C ขึ้นมาเลย เปิดซะก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เหมือนที่บอกหลายๆคลิปว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องมาปรับตรงนี้อยู่ดี ต่อให้แอปมันจะมีอย่างไรมันก็ต้องมาปรับตรงนี้ Connect device ครับ มาแล้ว คำพาม เอช สาม ก็คือ สามารถค้นหาได้นะครับ กลับมาดูหน้านี้ครับ มีแบบมีอะไรก็ว่าไป Transparent Noise Cancelling นะครับ Disable Touch Double Device ก็คือต่อได้สอง device นะครับ Game Mode Custom Key แดกเปิดแล้ว Fit Test นะครับ ใส่แล้วมันฟิตไหม Find earbuds จีนนะ ภาษาจีนเต็มที่เลย กูอยู่กวางเจาหรือเปล่าเนี่ย นี่คีย์พอยนี่ Adaptive อี คิว นะครับ ก็คือก็จะ อี คิว ไปตามสภาพแวดล้อม อันนี้คลาสสิกนะครับ ที่เขาตั้งมา ดูมา อี คิว ซิ ว้าว ละเอียดต่ำสุดอยู่ที่ ห้าสิบ เค นะครับ ก็ถือว่า ได้เบสลึกอีกตัวสูงก็ที่ สิบเจ็ด เค ก็ถือว่าได้ประกายใช้ได้ดีเลย อ่ะ หมด ทีนี้นะครับ เราจะมาทดลอง Active Noise Cancelling ดูการใส่ ใส่ค่อนข้างไม่ค่อยดีอะ ใส่แบบ ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าแบบ firm อะให้ความ firm ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่บลึบเข้าไปอะ ประมาณห้าสิบ ปิง อ่ะจากการรีวิวนะครับในราคา สองพัน กว่าๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีมาก มากเลยนะคุ้ม เอ่อ ANC เนี่ย ได้เรื่องอยู่ เรียกว่าทำงานได้เรื่องอยู่แม้ว่าจะดูใส่ไม่ค่อย firm เท่าไหร่นะแต่ก็ทำงานได้ดีที่ชอบก็คือ pass through ก็คือ transparent เนี่ย ทำได้ดีเลยน้อยตัวมากในราคาเท่านี้ที่จะทำได้ดีเสียงที่เข้ามาเนี่ยเป็นธรรมชาติเสียงพูดเนี่ยก็ยังอยู่ปกติในราคาขนาดนี้ทำไม่ได้นะตัวนี้ทำได้ดีผ่านไปครับกับการทดสอบ ANC นะครับถือว่า ใช้ได้ทีเดียวต่อไป test อะไรวะ ต่อไปถึงจุดสำคัญแล้วนั่นก็คือ test เสียงกันเลย รีวิวที่หนึ่งครับ ก็ถือได้ว่าสมศักดิ์ศรีอยู่เป็นหูฟังที่เอ่อ mix ดีมวลเสียงแบบแน่น เนี่ยแต่ว่าเป็นมวลที่ ค่อนข้างแข็งไม่ได้ใหญ่โตอ่ะเออแข็งอีกนิดมันก็จะไม่เพาะเหมือนกันนะแต่ว่ามันกำลังดีอ่ะชัดชัดดีเบสเบิร์ดอะไรเนี้ยมันออกแห้งๆหน่อยเออพวก มันเหมือนเอาไม้หน้าสามฟาด <laughs> คือไม่ได้ฟังดูแย่นะคือแบบว่ามันมันดีนะคือแทนที่กระเดื่องมันจะเป็นลูกอย่างนี้ใช่ไหมไอ้นี่เขาจะมาอย่างเงี้ยเออจะมาอย่างเงี้ยอ่อนสุดก็น่าจะเป็นย่านสูงที่ไม่ค่อยมีหน้าที่อะไรเท่าไหร่แต่ stage ไม่กว้างนะมันเหมือนการ mix ที่ยังไม่ได้ทำ mastering แต่เพราะไหมก็หนักแน่นดี รีวิวที่สองนะครับเพลงนี้มันจะเห็นได้ชัดพอมันเล่นเบสเยอะๆใช่ไหมมันค่อนข้างแห้งนะเป็นคนที่แบบไม่ได้อ่อนโยน ไม่ได้อ่อนโยนกับเรา stage ไม่กว้างการอย่างเพลงนี้มัน percussion เนี่ยมันควรจะต้องแบบ กว้างๆหน่อยนึกออกปะกว้างๆตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กไอเนี่ยมันเลยแบบชิดกันแค่เนี้ยตุ๊กติ๊กติ๊กติ๊ก รีวิวที่สามครับ เพลงนี้จะชัดมากว่ามันเหมาะกับเพลงประเภทต้องการดิกแบบ kick แบบดิกดิกเพลงร็อกน่าจะเหมาะอันนี้ก็เพลงแบบ dance เพลงแบบอิเล็กทรอนิก้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องการ punchy แบบปึ้งปึ้งแต่ว่าข้อเสียมันก็คือความกว้างของ stage มันไม่แผ่กระจายออกไปไม่ค่อยหนุกอ่ะมันไม่ค่อยแบบจี๊ดจ๊าดอ่ะต้องคนที่ชอบฟังร็อกร็อกมันไม่ใช่หูฟังที่ mass ซะทีเดียวบางคนอาจจะฟังเพลงเบาๆแล้วไม่เพราะเพราะรู้สึกว่ามันแข็งส่วน อี คิว เนี่ยมันก็อาจจะพอแต่งได้บ้างอะแต่ว่าไม่ได้สามารถทำให้กว้างได้ขนาดนั้นก็ต้องมีความรู้นิดนึงประมาณนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะครับต่อไปก็คือทดสอบการ คุย
โรครับ test Soundpeats เอช สาม นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงจักจั่นเรไร เป็นยังไงบ้างครับ เสียงรถไปมา ตีเหล็กตอนร้อน <laughs> ตีประตู เป็นไงครับ เสียงใบไม้ Soundpeats เอช สาม เป็นยังไงครับผม
นอกจากวันนี้นะครับเสียงคุณภาพโดยรวมเนี่ยจะมีปัญหาแล้วนะครับก็ยังทำเสียงหายไปอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเราก็จะมาพากทับนะครับผมอาจจะไม่ได้พากตามปากนะหมายถึงว่าอธิบายไปตามท้องเรื่องนะครับ สำหรับการคุยนะก็ถือได้ว่าเป็นหูฟังที่คุยได้ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าไม่ได้มีระบบไฮเทคแบบว่า ป้องกันเสียงรบกวนต่างๆด้วยคุณภาพของ Bluetooth ห้าจุดสี่ ก็ถือได้ว่า แน่นอนมั่นคงอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะเราจะมาเริ่มจากการรีวิวตัวเคสก่อนนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่า Soundpeats เนี่ยราคาประมาณนี้มันคือตัวเรือธงของเขาแล้วล่ะ Soundpeats จะไม่ใช่แบรนด์แบบโอ้โห แพงมากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือได้ว่า top high-end แล้วตัวเคสนะครับก็จะแบ่งเป็นด้านบนที่เป็นพลาสติกใสนะครับกับด้านล่างที่เป็น matte นะ ด้านบนที่เป็นใสเนี่ยถือได้ว่าอันตรายต่อกัน <laughs> เป็นรอยมากๆถ้าเกิดใครฟังเรารีวิว Nothing Ear ก็จะรู้ว่าเราไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะว่า แค่พักเดียวเท่านั้นแหละ ก็จะเป็นรอย ส่วนข้างล่างก็เหมือนกันนะเป็นพลาสติกที่เป็น matte ก็จริงแต่ว่าเป็น matte ที่มีโอกาสที่จะด่างพร้อยได้ง่าย เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าซื้อมาก็ทำใจได้เลยนะ ว่ามันจะค่อนข้างยับเยิน <laughs> พอสมควร สำหรับด้านในนะครับ ก็ตัวหูฟังเนี่ยสวยดี แต่ว่า <laughs> ใส่ยากตอนแรกจะงงๆ ด้วยรูปทรงที่คล้ายๆพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ มอนิ ear monitor อะ เออ พวกศิลปินใช้อะ เออ มันก็จะดูดีนะ ดูคุณภาพแบบ ดูสวย ดูแพง มีโลโก้ มีอะไรอย่างเงี้ย ซิลิโคนนะครับ ก็เป็นซิลิโคนปกติ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของเสียง คุณภาพเสียงเนี่ย อืม ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยม จะบอกว่าเสียงดีไหมเนี่ย ดีอยู่แล้ว ด้วยกิตติศัพท์ตั้งแต่ เอช วัน นะ แต่ว่าตอน เอช วัน เราก็ไม่ได้แบบ โอ้โห ขนาดตามที่คนอื่นบอกว่ามันเจ๋งมากอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เออ มันก็ดี ดีของมัน เอช สาม ก็น่าจะเหมือนกัน ถือได้ว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งที่ Soundpeats ทำออกมา ตัวมวลและพลังขับที่มันเป็น driver สิบสอง มิลเนี่ย แรงมันค่อนข้างเยอะ ต้องบอกว่าแรงเยอะ มันเรียกว่าฟาดหน้ากันไปเลยทีเดียว แต่ว่าด้วย เอ่อ mixing เนี้ยก็เรียกว่ามันไม่พันกัน พวกย่านต่ำ ย่านกลาง ย่านอะไรเงี้ย ถือว่า mix กันได้ดี เพียงแต่ว่ามันค่อนข้างดุ แล้วก็ค่อนข้างแห้ง เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ฟังเพลงเพราะๆเนี่ย มันอาจจะไม่เพราะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงร็อก แล้วว่ามันเจ๋งเลยอ่ะ มันเลยอ่ะ หรือเพลงอิเล็กทรอนิก้าอะไรเงี้ย แต่ข้อเสียมันคือมัน stage มันค่อนข้างแคบ เออ อันนี้เป็นข้อเสีย ไม่เรียกว่าเสียงไม่ดีอ่ะ เรียกว่าเสียงดีแล้วกัน <laughs> สำหรับ ANC แล้วเนี่ย ก็ถือได้ว่า คุ้มไม่น่าเชื่อด้วยราคาเท่านี้เนี่ย เราแทบไม่เคยเห็นในตลาดที่จะทำ ANC ได้ดีขนาดนี้นะ โอ้โหเลยอะ ส่วนที่เราชอบที่สุดคือ transparency ที่ตัวราคาประมาณนี้มันทำกันไม่ได้สักทีก็คือ เสียงเนี่ยดูดเข้าเป็นธรรมชาติ ในขณะที่เสียงพูดออกมาเนี่ย ก็พูดแล้วก็โฟลว์ด้วยได้ยินเสียงตัวเองชัดเจน สองอย่างนี้ถือได้ว่าเป็นการคุยที่ว้าวมากสำหรับเรา คุยก็บอกไปแล้วเนาะก็ถือได้ว่าโอเค นี่คือโดยรวมของหูฟังตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดจะให้คะแนนแล้วเนี่ย อืม เอาไปเลย แปดจุดห้า คะแนน หลักๆเลยนะ ตัดคะแนนเรื่องเสียงนี่แหละว่า มันไม่ได้แมสอะเสียงไม่ได้แมสไม่ได้ไม่ได้ว่ามันไม่ดีเดี๋ยวผมว่าเพียงแต่ว่ามันมันไม่ได้สำหรับทุกคนมากกว่า ก็เลยตัดตรงนี้เผื่อไปเลย <laughs> นอกนั้นถือว่าทำงานได้ดีนะ เป็นหูฟังที่โอเค ไม่เหมือนแบบรุ่นโอเปร่าอะไรอย่างเงี้ยที่แคปซูลอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราไม่ชอบเลยอันนั้นถึงแม้ว่าจะแพงแต่ก็ ไม่ชอบเลย นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามหูฟังในวันนี้นะครับ จะพยายาม <laughs> ไม่ผิดพลาดอีกนะครับ ช่วงนี้ผิดพลาดเยอะเพราะตื่นเต้นตื่นเต้น พบกันใหม่ได้ในหูฟังหน้า